สวัสดีครับทุกผู้ชม สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธที่รายล้อมอิสราเอลอยู่นั้น กลุ่มติดอาวุธได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน และอิหร่านกำลังขาดมือขาดเท้า นั่นคือกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้กำลังถูกกำจัดแน่นอนครับว่า อาวุธที่กลุ่มติดอาวุธได้รับการสนับสนุนนั้น พวกเขาได้รับอาวุธที่ผลิตจากรัสเซีย โดยผ่านอิหร่านเป็นนายหน้าจัดหา แล้วส่งอาวุธผ่านซีเรีย ทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ ซึ่งในซีเรียนั้นครับ รัฐบาลอันอาซาดมีรัสเซียเป็นลูกพี่ใหญ่ ดังนั้น การส่งอาวุธผ่านบรรดาค่ายทหารของซีเรีย จึงถือว่ามีความปลอดภัยมากกว่าการส่งอาวุธไปเก็บในคลังอาวุธลับของกลุ่มฮามาสและกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในซีเรีย ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา อิสราเอลโดยกองกำลัง IDF ก็เพิ่งจะถล่มคลังอาวุธของอิหร่าน รอบๆฐานทัพอากาศเคอร์มามีมของรัสเซียในซีเรีย หลังเครื่องบินโดยสารที่คาดว่ามาส่งอาวุธของอิหร่าน take off ไปไม่นาน โดยนั่นคือสารหรือข้อความส่งไปถึงรัสเซียอย่างชัดเจนครับว่า อย่าให้ความช่วยเหลือต่ออิหร่านในการส่งอาวุธ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น ได้มีการโจมตีต่อเป้าหมายทางทหารในซีเรีย สาม แห่ง ที่เป็นของกองกำลังรัฐบาลซีเรีย โดยสองแห่งตั้งอยู่ในเมืองฮอม และหนึ่งแห่งในฮามา ตามรายงานของกลุ่มสังเกตการณ์เพื่อสิทธิมนุษยชนซีเรีย โดยในเมืองฮอม มีการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลต่อพื้นที่ทางทหารของกรมป้องกันภัยทางอากาศที่ สิบเก้า ในพื้นที่ชินชาทางตอนใต้ และอีกแห่งเป็นคลังกระสุนในหมู่บ้านอันซาไตทางตะวันออกของฮอม ส่วนในเมืองฮามา การโจมตีมุ่งเป้าไปที่คลังขีปนาวุธทางตะวันตกของซาลามิยาทางตะวันออกของฮามาทำให้เกิดการระเบิดหลายครั้ง และมีการยิงขีปนาวุธผิดพลาดในพื้นที่โดยรอบ รายงานเบื้องต้นระบุว่า ทหารห้านายเสียชีวิต และผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลซาลามิยา และโรงพยาบาลแห่งชาติฮอม ขณะเดียวกัน กระทรวงกลาโหมซีเรีย ได้ยืนยันเหตุการณ์ดังกล่าว โดยแถลงว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศจากเลบานอนตอนเหนือ โดยกำหนดเป้าหมายไปยังสถานที่ทางทหารหลายแห่งในภาคกลาง ส่งผลให้มีการสูญเสีย ซึ่งจากรายงานดังกล่าวจะเห็นครับว่า อิสราเอลได้ตอบโต้พื้นที่ทางทหารของรัฐบาลซีเรียโดยตรง โดยที่ผ่านมากองกำลัง IDF มักโจมตีต่อพื้นที่สนามบิน และคลังอาวุธที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ทางทหารของซีเรีย ดังนั้น การโจมตีต่อทรัพย์สินของกองกำลังซีเรียโดยตรงแบบนี้ จึงถือว่าเป็นข้อความหรือสารส่งไปยังซีเรียโดยตรงครับว่า ต่อไปนี้กองกำลัง IDF จะไม่เกรงใจใครไม่ว่าหน้าไหนที่สนับสนุนการส่งอาวุธให้กับกลุ่มติดอาวุธ นอกจากนี้ครับ ยังมีรายงานการโจมตีต่อขบวนขนสิ่งของบรรเทาทุกข์ในซีเรียทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย โดยสิ่งของบรรเทาทุกข์เหล่านี้คาดว่าจะมีอาวุธซุกซ่อนอยู่ ซึ่งการโจมตีในซีเรียตลอดมากองกำลัง IDF มักไม่ออกมาให้ความคิดเห็นครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ